ขอไลค์หน่อยได้ไหม อย่ามาหิวไลค์นะ ขอโทษ อย่าลืมกดคนละหนึ่ง ไลค์หน่อยนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาผมเดิมเนาะ ดีเกินเกมมิ่งครับผมมามามาเล่น แบบที่มีชื่อว่า Spider นะโอเคจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เอาเริ่มมาเวลาเหลือสิบเอ็ดวิเวลาเหลือสิบเอ็ดวิ เออ ว่าพ่อจะได้เป็นเกย์ มาละมาละมาแล้ว มาแล้วไม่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 อย่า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 
แตะดูได้ไหมอะอยา อยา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 
ไม่ใช่ผมหรอกมั้ง เออไก่นะครับคนนี้เขาเป็นไก่ ไป ข้ามครับข้าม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  เนี่ยบล็อกงูฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ย ไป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 เราเข้าตัว เริ่มมาโดยการ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเล่นยังไง โอเค เคยเล่นอยู่แต่นานละ มากเลยด้วยสวัสดีครับไอ้แบตเตอรี่เหรอไม่ใช่ อย่านะ อย่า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 ขอร้อง เออเพื่อนเดี๋ยวนายต้องลงไปข้างหลังเพราะเราเพิ่งเห็น หายละเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เรียนตาม ปุ๊บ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  ไปได้เร็วไปได้เร็ว ไปได้แล้วครับไปได้เร็วได้แล้วมั้ง เฮ้ย มึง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  มึง เพื่อนเพื่อนเราเรา ดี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  ดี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  สไปเดอร์แมนเขาเล่นผมแล้ว ช่วยได้ อู้เพื่อนเราเราไม่มีไม่มีสเปรย์ไม่มีเลย โทษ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 ไม่นะ บอกเลยว่ามันจะมาที่เราแล้วอ่ะ เพื่อน เฮ้ยไอ้แก่ รู้สึก อือ เอาไงเพื่อน ผมเล่นไม่เป็นนะครับผมตามเพื่อน บ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย เอ็กเค เพื่อนมาสเปรย์มีไหมสเปรย์สเปรย์สเปรย์มีไหมมีไหมสเปรย์สเปรย์สเปรย์ เกมกาก โอเคฮะเดี๋ยว โอเค ควายนะครับ ควาย อย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่าเออ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ไปเพื่อนเราสองคน เดี๋ยวข้ามไป เฮ้ยไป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 ไม่อยากฟังบล็อกหมูห้าห้าห้าไปเร็ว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 เดี๋ยวบล็อกหมูห้าห้าห้าเฮ้ยเนี่ยหมูห้าห้าอีกแล้วกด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  มาแล้วครับ มาแล้ว เก้าทีเข้าไป เอากุญแจสีแดงมาเออเพื่อนหยิบไปนะครับ ตามมาครับคนนี้เขาแบบ ยังไงอะชอบปิดประตูใส่ผม ไอ้คนนี้ไม่ชอบปิดใส่ผม แบบมันชอบปิดตลอดเลย เนี่ย อ่ะไปเอาอันนี้ เพื่ออะไรไม่รู้ นะ ไปเดินอีกแล้ว กุญแจฟ้ามาแล้วครับ เปิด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  เกียเกียเกียเฮ้ยระวังนะเพื่อนแมงมุมมันขึ้นมานั่นน่ะอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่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 ย รายที่สองผมก็ไปอีกแล้ว มาครับมาครับ เป็นเกมเหมือนเดิมนะรอบนี้ผมบอกแล้วว่า เออ ผมไม่ได้เป็นแมงมุมเลยนะ ก็เคยเป็นแหละไม่ได้ถ่ายนะ ผมผมผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งไม่เป็นแมงมุม มาครับ เอาเอาบักเกมบักมาเนี่ยเอาเอา อะไรอ่ะ มีคนจะไม่หายเลยอีก เปิดมาผมไปฝั่งนี้กันเลยเรียนรู้อะไรมาเยอะแล้วแยะ เรียนรู้มาแล้วครับผมเลย เลยแบบรู้ไง อะไรคร่าวๆ ก็หรือว่ากุญแจมันไม่ได้เกี่ยวกับสุ่มเกิดหรอ ดูนะ เอามาแล้ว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  เพื่อน จะมาทางไหนผมต้องดูก่อน เพื่อนนายทำยังไงเพื่อน ไม่ใช่ผมโดน เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเว้ยเว้ยเฮ้ยอย่าปิดประตูใส่กูอย่าปิดประตูใส่กู อย่าปิดประตูใส่กู ไม่มีใครเจอเลยเหรอ จริงนี่เกมมันเล่นไปนานแล้วเนี่ย ไปเพื่อนเฮ้ยเชี่ยเชี่ยมึงพ่อมึงไง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เกย์ไอ้คนทรยศไอ้ทรยศไอ้ทรยศ ไอ้ทรยศ ไอ้ทรยศไอ้ทรยศ แล้วมึงก็โคตรทรยศเลยเนาะ เดี๋ยวมาผมจะมาครับ อีกสักตาก็ได้ตอนแรกก็จะเล่นสามตา อย่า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  เข้ามาเล่นเองนะ เออมูอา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  มูอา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 เป็นครูแหละตาเลี้ยวได้มันแบงมุม หมดเลยจะเด็กตายหมดเลยมูอาอาพร้อมมูฮ่าฮ่าฮ่าแล้วครับ วัตถุประสงค์ฆ่า ผมเลยรู้สึกว่าฉันเป็นแปลงได้ คนจะมองไม่เห็น มัวอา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  พร้อมละ วางกับดักเพื่อดักผู้เล่น พร้อมผมพร้อมแล้วผมพร้อมมาละ ผมมาละผมมาละผมมาละ เริ่มจากเบนคล้ายครับผมแต่อีกคนแบบมันชอบไปฝั่งนี้กันเลย จะเป็นหลังคาว่าลงไปให้ ไม่ให้ทั้งตัวเลย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหนกันแต่เราลองหาดูก่อน มีเสียงใจ ใครอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเลยโดน กระโดดลงไปครับจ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 ับ เอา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 เปลี่ยนเป้าไปอ่ะอ่ะ แหลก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  แหลกแหลก ผมชอบปักหนึ่งนะออกสเต็ปเลย อยู่ไหนกันจ้าอยู่ไหนกันจ้า เฮ้ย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  อย่าหนีดิอย่าหนีดิ เฮ้ยคุณก็อย่าหนี นะ โดน โดนแน่เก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 รอเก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  มาอยู่กับผมมาอยู่กับผมมาอยู่กับผมครับมาอยู่กับผมตายตายไอ้เกตาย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  สวย โมอ่ะอ่ะอ่ะ โหดคือโง่โมโหคือบ้าโมฮ่าฮ่าคือกบ ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเจอคนละเจอคนละเจอคนละ ตัวมีอยู่สองตัวโอ้อยู่ที่เดียวกันโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มานะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าโดน โดนเลยนะบอกไว้ก่อนนะโดนนะโดนนะ โอ้โดนโดนโดนงูอ่ะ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 โดน ไอ้พวกที่เหลือก็ตายตายตายจำได้คุณเคยทำผมไว้นะไอ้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 เจ๊คนนี้มันเคยทำผมไว้ ผมต้องทำมันคืน ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้ เอิร์ธอยู่ไหนเนี่ย คุณเอิร์ธไม่เจอ เอ้าเอ้า